สวัสดีครับผมอำนวยจากโอติกครับมาดูวิธีการเข้าสายในส่วนของตัวหัวแลนนะครับเมื่อกี้อัดวิดีโอไปแล้วล่ะนะครับแล้วมันไปต่อบลูทูธแล้วมันก็หลุดไปนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเข้าสายนะครับหัวแลนนะครับเป็นสายนี้เป็น Cat 6นะครับ Cat 6นะครับหรือว่า Cat 6นั่นเองนะครับเป็น UTP นะ ข้างในของมันใน1เส้นนะข้างในของมันจะมีทั้งหมด8เส้นนะครับมันจะมีทั้งหมด8เส้นมองไม่เห็นหรอกนะครับเห็นไหมจะมีคู่สีนะถ้าเราดูดีๆมันจะมีเป็นสีนะครับอยู่ทั้งหมด8เส้นอยู่ด้านในนี้ นะครับ ดังนั้นเราต้องเรียงคู่สีตรงนี้ให้ดีนะครับในการเข้าสายเราจะต้องใช้คีมในการเข้าสายนะครับคีมของเขาก็จะมีคีมที่เป็นเข้าสายหัวแลนเรียก RJ45 นะครับ RJ45 ก็จะมีคีมประเภทนี้นะครับหรือเป็นในลักษณะอื่นๆนะครับแต่พอดีผมในงานที่ผมใช้ผมชอบใช้ผมก็จะใช้ตัวนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเข้าสายแบบ8 พินได้หรือว่า Cat 5 เรานะครับนะครับเห็นไหมเข้าสาย Cat 5 Cat 6 เข้าสาย Cat 7นะครับโดยการใช้8 พินหรือว่า6 พินพวก RJ11 พวกสายโทรศัพท์นะครับเข้าได้เหมือนกันในคีมเดียวกันนี้นะครับมีใบมีดตัดนะครับแบบนี้ คีมนี้จะเข้าได้ทั้งหัวคีมที่เป็นหัวธรรมดาแล้วก็หัวทะลุนะครับหัวทะลุคือหัวแบบไหนหัวทะลุคือหัวที่หัวแลนที่ เดี๋ยวผมให้ดู หัวทะลุคือหัวแบบไหนหัวทะลุคือหัวแบบนี้ครับนี่นะครับ หัวมันก็คือหัว RJ45 เหมือนกันนี่แหละนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือเวลาที่มันเข้าสายเนี่ยมันจะเข้าง่ายกว่าเพราะว่ามันแทงสายทะลุออกมาเลยอันเดิมเนี่ยนะครับเวลาที่เราเข้าสายอย่างพวกของอะไรของลิงก์ของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเข้าถ้าเป็น Cat 6เนี่ยนะครับมันจะมีตัวเขาเรียก connector ตัวเล็กๆที่อยู่ด้านในนะครับตัวเรียงสายมันใส่เข้าไปมันมักชอบพลาดนะ ถ้าเป็นช่างมือใหม่นะครับผมถ้าเลือกได้นะผมจะแนะนำให้คุณไปใช้เป็นที่เป็นแบบหัวทะลุมันจะค่อนข้างง่ายกว่านะครับ ลดความผิดพลาดในการเข้าสายเดี๋ยวผมให้เข้าให้ดูเดี๋ยวผมเข้าให้ดูอันนี้เป็นการเข้าสายแบบหัวทะลุนะครับต้องบอกก่อนนะครับแต่วิธีการเรียงสายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหัวทะลุหรือว่าหัวธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าสายดูนะครับ ในการเข้าสายผมทำการปอกสายสักประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 2-3 เซนนะครับประมาณนี้ ผมเข้าสายผมก็ ใช้อะไรกรีดนะครับวันนี้ถ้าผมใช้ครีมเนี่ยนะครีมเนี่ยนะครับมันก็จะมีใบมีดที่สามารถที่จะกรีดได้นะครับไม่ต้องกดลงไปให้มันแน่นนะไม่ต้องกดลงไปเห็นไหมมันจะมีช่องที่แบบใช้สายนะครับเห็นไหม ปาดสายนะครับกรีดสายเห็นไหมครับไม่ต้องกดให้มันแน่นนะครับแค่แตะมันเบาๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปตัดทองแดงด้านในนะครับมันจะไปบาด ทองแดงด้านในทำให้สายของเราขาด นะครับเห็นไหมนะครับผมทำแค่นี้นะดูนะนะครับผมใช้ร่องตรงนี้ก็จริงผมกดนิดเดียวเองแล้วผมก็บิดนิดเดียวนะบิดนิดเดียวนะครับแล้วมาสายมันจะหักเห็นไหมถ้าเรากดแรงมันจะปาดสายข้างในด้วยเห็นไหมครับมันจะปาดสายข้างในด้วยถ้ามันกดแรงนะโอเคผมดึงออกมาก่อนนะนี่ โอเค แล้วในนี้นะครับมันจะมีตัวรองของมันนะครับ เห็นไหมก็ตัวที่เป็นเนี่ยพลาสติกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟเบอร์ใหญ่ตรงนี้นะครับ ให้ทำการตัดออกนะครับสาย4เส้นนี้พับลงมาก่อนนะ เห็นไหม4เส้นเนี่ยนะครับเก็บลงมาแล้วทำการตัดนะครับ ไอตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ไอตัวไฟเบอร์ตรงนี้กับไอตัวใหญ่นะครับ ทำการตัดออกไปก่อนนะครับ ตัดให้ชิดเลยนะ นี่นะครับ ตัดลักษณะนี้เห็นไหม แล้วคุณก็จะได้สายแลนนะครับ ด้านในประมาณ4เส้น4คู่ไม่ใช่4เส้นนะครับ4คู่ มีทั้งหมด8เส้นนะครับ เห็นไหมมันจะตีเกลียวกันอยู่เขาเลยเรียกว่า twist pair ไง คือสายที่มันตีเกลียวเพื่อลด คลื่นนะครับ รบกวนนะครับ ประมาณนี้ให้คุณตีเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ผมขอเรียงแบบนี้วิธีการนะเข้าแบบง่ายๆเลยให้เรียงก่อนนะครับ ส้มเขียวน้ำเงินแล้วก็น้ำตาลให้มันเรียงเป็นแบบนี้ แล้วเราค่อยแตกคู่นะครับ อย่าไปแตกคู่ทีเดียวทั้งหมดนะ ผมแนะนำนะครับ เพราะว่า แต่ละคู่เนี่ยมันจะมีคู่ขาวของมันอยู่นะครับ อย่างเช่น คู่ส้มเนี่ยเห็นไหมไอ้ส้มเนี่ยมันก็จะมีขาวส้มแล้วก็ส้มนะถ้าเราแตกเห็นไหมครับไม่บางครั้งเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยนะครับ มันตีขาวส้มมาเป็นแบบ ขาวเลยอย่างเงี้ยมันไม่มีขาวส้มมาเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันยังมีขาวส้มถ้าเราแตกออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราแตกออกมาผมไม่ดู นะครับ ถ้าเราแตกออกมาเห็นไหมมันจะเป็นขาวส้มนะเห็นไหมมันจะมีขาวผ้าส้มเล็ก ๆ เห็นไหมเขาเรียกขาวส้มแล้วก็ส้มเห็นนะขาวส้มนี่คือคู่ส้มเห็นไหมครับขาวส้มส้ม ผมถึงไม่แนะนำให้คุณแตกทั้งหมดก่อนนะครับเราค่อยมาเรียงอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นเวลาที่เรา บางยี่ห้อเนี่ยมันไม่ทำขาวส้มมาเลย มันทำขาวมาเลยอย่างเงี้ยคือแบบไม่รู้จะประหยัดสีอะไรนักหนานะครับ คุณภาพเลือกคุณภาพสายที่ดีคุณก็ จะเจอสัญลักษณ์พวกนี้ที่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณภาพสายราคาถูกนะครับ พวกนี้มันมักจะแบบ ทำมาห่วยๆอ่ะทำให้เราเรียงสายมันแบบมองสายแล้วผิดนะครับ ดังนั้นอย่าแตกคู่มันออกทั้งหมดอ่ะให้คุณทำการเรียงทีละคู่แบบนี้อ่ะลูดนะครับ ให้สายมันตรงๆนะ วิธีการเรียงเนี่ยนะครับในการเรียงสายแลนในแบบ Type B นะครับ สีคู่สีของเขาก็คือขาวส้มส้มมันคือขาวส้มนะเห็นไหมส้มนิดๆเห็นไหมขาวส้มส้มนะครับ ให้เรียงแบบนี้เป็นคู่แรกนะครับ ขาวส้มอยู่ซ้ายมือสุดแล้วก็ส้มนะครับ แล้วก็ขาวเขียวแต่คู่เขียวครับเห็นไหมให้เอามือบีบตรงนี้ไว้เห็นไหมนะครับ ใหม่ๆมันอาจจะไม่ถนัดนะใหม่ๆมันอาจจะไม่ถนัดเห็นไหมขาวเขียวเห็นไหมอันนี้คือขาวเขียวถ้าเราดูดีๆเห็นไหมมันมีขาวเขียวติดเส้นนิดๆเห็นไหมแล้วก็เขียวเห็นไหมให้คุณใส่ขาวเขียวขาวส้มส้มขาวเขียวแบบนี้ ตีมคู่ไปนะครับสามเส้นไล่เห็นไหม เอามือบีบไว้ไม่ต้องบีบแบบโอ้โหแบบ บีบแน่นเลยไม่ต้องแค่บีบให้มันอยู่ในคู่นะครับเห็นไหมเราดูเห็นไหมครับขาวส้มส้มมันก็จะได้ขาวส้มส้มเห็นไหม ขาวส้มส้มขาวส้มส้มแล้วก็ขาวเขียว ทีนี้แทนที่จะเป็นขาวเขียวน้ำเงินไม่ใช่ละเอาพักน้ำเงินไว้ก่อนทดน้ำเงินไว้ก่อนนะทดน้ำเงินไว้ก่อนขาวเขียวน้ำเงินครับ นี่แหละที่บอกมันต้องสลับคู่ที่สองนี่ไง วิธีจำง่ายๆนะครับขาวเขียวน้ำเงินนะเอาน้ำเงินเฉยๆเอาขาวน้ำเงินเอารอไว้ก่อนนะครับขาวเขียวน้ำเงิน ลูดมันนะครับลูดมันนะครับปึ๊บ หนีบเข้าไปให้มันไปอยู่ในคู่ให้มันไปอยู่ในวงของมันคู่นี้ เราก็จะได้ละขาวส้มเห็นไหมขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงิน แล้วก็เอาขาวน้ำเงิน มาใส่ปึ๊บนี่ขาวน้ำเงินแล้วก็เขียวครับเห็นไหมสังเกตผมบีบตรงนี้ไว้ตลอดนะเห็นไหมผมให้มันติดประกบคู่ไว้ตลอดนะครับขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวเห็นไหมขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวเห็นไหมแล้วก็ขาวน้ำตาลครับนี่ขาวน้ำตาลน้ำตาลนี่คือขาวน้ำตาลเหมือนกันเห็นไหมถ้าคุณดูดีๆมันคือขาวน้ำตาลเห็นไหมครับ ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนี่เรียงในแบบนี้นะครับแล้วก็บีบมันเห็นไหมครับ แล้วแต่คุณเลยคุณถนัดแบบไหนนะครับเนี่ยทำให้มันแบบแบนๆอย่างนี้เพื่อไม่ให้เวลาที่เราสอดเข้าไปปุ๊บสายมันไปไขว้กันข้างในนะนี่นะขาวส้มส้ม เรียงอีกทีนึงขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลถูกนะ จากนั้นเราก็ตัดครับข้อดีของการใช้สายที่เป็นหัวที่เป็นหัวทะลุคือคุณไม่ต้องตัดสั้นขนาดนี้ปกติถ้าคุณใช้หัวธรรมดาคุณต้องตัดสั้นขนาดนี้เพื่อให้มันสอดเข้าไปในหัวได้พอดีนะครับแต่ถ้าหัวทะลุคุณไม่ต้องเลยครับคุณเรียงให้มันสวยงามก่อนแล้วคุณก็ตัด ผมแนะนำนะให้คุณทำการตัด ให้มันตัดมันออกไปก่อนนี่ตัดปลายออกไปก่อนปุ๊บเห็นไหมให้มันพอดีกันก่อนต่อให้มันยาวยังไงก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราแทงให้มันทะลุหัวทะลุก็คือนี่นะครับเวลาเข้านะครับเวลาเข้าหลายคนพลาดนะมันจะมีตัวที่เป็นตัวล็อกกับตัวที่เป็นทองแดงทองแดงตรงนี้นะครับให้คุณหงายท้องมันนะครับให้คุณหงายท้อง ไอ้หงายท้องนะครับให้สายเส้นสีเหลืองเนี่ยนะขาวส้มเนี่ยให้อยู่ซ้ายมือเรานะครับไม่ใช่อย่างนี้นะบางคนเข้าไปอย่างนี้นะครับ ผิดนะครับให้หงายนะครับให้หงายแล้วก็แทงลงไปแบบนี้ นะข้อดีของหัวทะลุก็คือมันแทงทะลุออกไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมมันทะลุนี่เขาเรียกว่าหัวทะลุถ้าเป็นหัวธรรมดามันจะทองแดงมันจะไม่ไอสายมันจะไม่สามารถทะลุอย่างนี้ออกมาได้นะครับเห็นไหมทำให้เรา ทำสายยาวๆได้นะครับแล้วก็ เข้าไปอย่างนี้เห็นไหมความง่ายของมันเนี่ยครับเห็นไหม แล้วคุณก็มาเรียงสายดูใหม่เช็คสายดีขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียว นะครับขาวน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมเป็นแบบนี้ สายเราเรียงถูกแล้วโอกาสผิดมันจะน้อยมากนะครับเพราะสายมันจะไม่สามารถไขว้กันได้ตรงนี้รูมันจะพอดีสายของมันแต่ละสายเลยครับ มันจะมีรูล็อกสายของมันแต่ละสายเลยดังนั้นพอเราได้เสร็จปุ๊บเห็นไหมตรงนี้เราก็จะสวยงามเวลาที่เราทำเห็นไหมครับเห็นไหมมันจะแบบบางคนแบบเข้าสายแบบห่างมาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมถ้าเราเข้าสายปกตินะถ้าคนมือใหม่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณใช้หัวทะลุคุณไม่ต้องครับคุณแทงทะลุไปเลยเขาเรียกเห็นไหมมันเรียกว่าหัวทะลุไง มันแทงออกไปเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับแล้วเราก็ตัด ตัวคีมเนี่ยมันจะมีใบตัดนะครับเห็นไหมมันจะมีตัวตัดเห็นไหมคุณใส่เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะตัดสายที่เหลือตรงนี้นะครับมันจะตัดชิดเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัดให้มันสั้นก่อนนะครับผมขอตัดให้มันสั้นเทคนิคผมคือผมตัดให้มันสั้นก่อนนะครับเพื่อที่จะเอามาเข้าตัวคีมนะครับตัดให้มันสั้นก่อนนะครับแล้วผมก็เอามาเข้าที่คีมเห็นไหมครับเข้าที่คีมปุ๊บนี่ เห็นนะปุ๊บเสียบเข้าไปเห็นไหมเสียบปุ๊บมันทะลุมานี่เห็นไหมเนี่ยนะครับมันทะลุมานี่เห็นไหม แล้วเวลาเรากดมันจะทำการตัดสายนี้ที่เหลือนะครับเห็นไหม อันนี้มันไม่ค่อยคมละ ปุ๊บ ลองดูนะครับเนี่ยมันจะตัดเห็นไหม ใบมีดมันจะตัดสายที่เหลือออกไปเบยเห็นไหมเนี่ยนะครับชิดเลยเห็นไหมผมออกมาละผมดึงออกมาปุ๊บ เรียบร้อยเห็นไหม สวยปิ๊งผมบอกได้เลยนะครับ เข้า100 หัวเนี่ย อาจจะพลาดแค่หัวหรือ2หัวนะครับอาจจะพลาดแค่หัวหรือ2หัวแต่ถ้าคุณใช้หัวธรรมดาที่เป็น RJ45 ธรรมดาผมบอกได้เลยว่า 20-30% นะครับถ้าช่างใหม่นะ ถ้าเจอช่างมือใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่าเสียเยอะมากแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับโอกาสเสียน้อยมากนะครับต่อให้เป็นช่างมือใหม่ก็ตามนะครับแน่นแล้วก็กดตัว บูทค่อนข้างแน่นนะครับคุณจะใส่บูทคุณก็ใส่ไปนะครับผมขอใส่อีกด้านหนึ่งนะครับผมขอใส่อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ผมเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอใส่ให้ครบทั้งสองด้านเดี๋ยวผมขอโอ้ย นั่นเสร็จปุ๊บผมตัดสายก่อน ไอ้คีมเนี่ยเหมือนคีมคนถนัดซ้ายนะ ผมไม่ต้องตัดสั้นเห็นไหมผมตัดยาวๆมาเลยเพราะปกติคุณต้องตัดให้มันสั้นนะ ถ้าเป็นไม่ใช่หัวทะลุคุณต้องตัดให้มันสั้นไม่งั้นสายมันจะเลยออกมาข้างนอกอย่างนี้เยอะนะครับครับนับเรียงก่อนขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาล โอเคไหมแล้วก็เข้าปุ๊บอ่ะผมลองผมจะทำให้มันผิด ผมจะทำให้มันผิดสมมติแทนที่ผมจะเอาขาวส้มส้มผมบอกว่า ผมเอาส้มขาวส้มขาวส้มอ่ะ นี่ เนี่ยผมทำเอาส้มขาวส้มขึ้นมาก่อนผมทำผิดนะสายเส้นนี้นะ ผมทำผิดคู่แรกผมทำผิดปุ๊บนอกนั้นผมเรียงให้มันถูก อย่างนี้นะแล้วผมก็เข้าหัวดูซิว่าถ้าเราเข้าด้วยคีมนะครับคีมมันจะบอกอะไรเราเห็นไหมผมเข้าไปผมทำให้มันผิดนะ ผมเยอะนะครับไม่ต้องกลัว ปุ๊บ อ่ะนี่เห็นไหมครับมันผิดเห็นไหมอันนี้คือผิดนะ อย่าเรียงอย่างนี้นะมันต้องขาวส้มนะขาวส้มส้มนะอันนี้ไม่ใช่ส้มขาวส้มนะเห็นไหมผมเรียงผิดนะคู่แรกนะแล้วผมก็เข้าสาย ผมลองเข้านะผมจะลองเข้าให้ดูเพื่อให้เราจะได้ลองเช็คสายดูว่าไอ้พวกเมื่อเข้าผิดเนี่ยนะครับเวลาที่เราเช็คสายมันจะบอกสถานะของเรายังไงอ่ะปึ๊บ อ่ะเข้าปุ๊บ จริงๆคุณต้องเข้าสองด้านให้เหมือนกัน มีดมันไม่ค่อยคม ยังไม่ได้เปลี่ยนมีด ดันเอาครีมอีกอันหนึ่งมา อ่ะ จริงมันตัดแล้วมันขาดเลยนะครับมัน นี่มันผ่านมา300-400หัวแล้วไง เนี่ยครับอ่ะทีนี้เราก็เริ่มทำการเช็คสายนะครับอ่ะลองเช็คสายดูสิ นะครับอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะผมจะลองเช็คด้วยตัวโพรบของเราก่อนนะครับอ่ะเอาด้านที่ถูกเสียบต้นทาง ผมไม่รู้แหละนะครับไม่อะไรด้านไหนได้ถูกผมไม่รู้แหละนะครับผมเปิดนะครับแล้วก็ เลือกเทสสายนะครับอ่ะ แล้วอีกด้านหนึ่งผมก็เสียบ ตัวโพรบตัวนี้นะครับปลายท้ายมันมีตัวเช็คสายด้วยนะนอกจากโพรบสัญญาณแล้วจะมีตัวเช็คสายด้วยจบที่ตัวเดียวได้เลย นะครับอ่ะดู ฝั่งไหนขึ้นถูกอ่ะฝั่งไหนอ่ะดูฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ดูซิว่าถูกไหมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ถูกนะฝั่งนี้ถูกนะครับหัวฝั่งนี้ถูกอ่ะมาดูฝั่งนี้ซิถูกไหมนะครับ ปึ๊บเห็นไหมขึ้น2ก่อนแล้ว1เห็นไหมแสดงว่าไอ้คู่นี้ผิดเห็นไหมมันต้องเรียง1 2 3แต่มันขึ้น2 1 3 4 5 6เห็นไหมครับ อันนี้เวลาที่เราเข้าผิดเนี่ยตัวเครื่องมือเนี้ยมันก็ช่วยบอกเราได้ด้วยเหมือนกันอันนี้แบบตัวโพรบนะครับแบบตัวโพรบแบบของโปรคิดนะทีนี้ผมใช้อีกตัวหนึ่งนะครับผมใช้ตัวนี้ ผมใช้ตัวที่ผมชอบใช้สำหรับการเช็คสาย นะครับต้นทางนะครับเปิดไว้ เปิดได้นะ ปึ๊บ ไปที่ Y map นะครับอีกด้านหนึ่งก็เสียบ ปึ๊บ เจอคู่กันเสียงมันจะดังนะครับต่อให้คุณสายใส่สายผิดถ้ามันเสียบสายต้นทางปลายทางเจอคู่กันมันจะดังนะครับแล้วเราก็กดในส่วนของตัว Y map นะครับเป็นการ testing สายนะครับเห็นไหมมันบอกเลย fail เห็นไหมครับ มันบอกเลยว่า fail เห็นไหม แล้วให้ดู นี่นะครับมันจะบอกเลยว่าสายทุกเส้นมีการเข้าถูกมีการเข้าครบหมายความว่าไอ้สายเนี่ยมันปักทองแดง8เส้นเนี่ยครบนะครับมันปักกับทองแดงเนี่ย8เส้นเนี่ยครบนะครับมันไม่มีเส้นใดเส้นหนึ่งขาด ไม่มีเส้นใดเส้นหนึ่งขาดเห็นไหมมันจะบอกว่าไม่มีเส้นใดเส้นหนึ่งขาดนะครับแต่ผลของมันคือ fail มันไม่ pass เพราะลองไล่ดูครับตัว M คือ master ครับตัว M คือตัวใหญ่นี้คือหัวต้นทางนะครับเข้าถูกไหม1 2 3 4 6 7 8ถูกต้องแล้วปลายทางล่ะปลายทาง R คือตัวรีโมทคือตัวนี้นะครับปลายทาง2 1เห็นไหมครับดังนั้นแทนที่มันจะเป็น1 2มันเป็น2 1 3 4 6 7ดังนั้นคู่แรกมันผิดเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ เข้าสายผิด ไอตัวเนี้ยไอด้านเนี้ยเข้าสายผิด ตัว R ถูกไหมคือตัวนี้ตัว R คือตัวรีโมทเข้าสายผิดเห็นไหมครับแต่สายไม่ขาดนะ เห็นไหมสายไม่ขาด สายไม่ขาดหมายถึงว่าทองแดงมันจ้ำทั้ง8เส้นแต่เรียงสายผิดอ่ะแล้วถ้ามันขาดล่ะมันจะเป็นยังไงผมให้ดู มันขาดมันจะเป็นยังไง ไอ้ฝั่งนี้ผิดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองอย่างนี้ ผมลองตัดครับ ผมทำไงดี ปึ้ง อ่ะนี่ ผมจะตัดสายมันทองแดงสักเส้นหนึ่งทำไงดีอะ ทำไงดีอะ ผมจะตัดสายมันสักเส้นหนึ่งนะผมไม่รู้แล้วผมตัดเส้นไหนนะ ทำไงทำไงเนี่ยลองดูสิขาดยัง เอาใหม่เทสใหม่ อย่าง ไม่รู้กดใบมีดมันโดนขาดยัง ขาดแล้วเห็นไหมขาดสองเส้นเห็นไหมเนี่ยครับมันจะบอกเห็นไหมครับเนี่ยผมเอาใบมีดกรีดมันนะครับเนี่ยให้ทองแดงมันขาดนะเห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะบอกเลยว่าฝั่งไหนขาดนะครับเห็นไหมกากบาทเดี๋ยวจะบอกว่าฝั่งรีโมทคือฝั่งนี้นะสายขาดเนี่ยครับมันจะบอก อาจจะสายขาดหรืออาจจะแบบกดไม่แน่นนะครับกดไอตัว หัวทองแดงตรงเนี้ยไม่แน่นนะครับมันเลยทำให้เราแบบรู้ว่าสายเส้นไหนขาดนะครับแล้วขาดฝั่งไหนนะครับฝั่ง M คือฝั่งที่ฝั่งนี้นะครับหรือว่าฝั่ง R คือฝั่งนี้นะครับเห็นไหม อันนี้ผมชอบใช้ตัวนี้เพราะว่ามันบอกฝั่งอย่างเงี้ยให้เราได้ด้วยนะครับมา แต่ถ้าใช้เป็นแบบตัว ธรรมดานะครับตัวปกติทั่วไปที่เป็นหลอด LED ธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันก็รู้ได้นะมันก็รู้ได้นะครับผมให้ดูนะครับผมโปรบใหม่อีกทีนะผมไม่ใช่โปรบดิผมสแกนใหม่อีกทีหนึ่งนะครับจะสังเกตว่าไฟมันไม่ติดแค่นั้นเองเห็นไหมนะ ดูนะ เห็นนะ ดูฝั่งนี้ เห็นนะเส้นสองไฟไม่ติดเห็นไหม เห็นนะ นี่นะครับ มันก็บอกช่วยได้นะครับ แต่ถ้าใช้เครื่องมือตัวเมื่อกี้มันค่อนข้างเห็นชัดเจนกว่าแค่นั้นเองผมชอบใช้แค่ถึงผมชอบใช้ตัวนั้นนะครับ เห็นไหมอ่ะกลับมาลองดูตัวนี้ดูนะครับ สมมติกลับมาตัวนี้ ปึ๊บ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนว่าถ้า คุณชอบในลักษณะไหน หรือคุณมี budget เพียงพอ เท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกเครื่องมือตาม budget ของเราก็ได้นะครับเห็นไหมอันนี้คู่12มันหายไปเห็นไหมครับอ่ะอันนี้คือฝั่ง R ถูกไหมอ่ะผมลองสลับฝั่งดิผมไม่รู้ว่ามันชัวร์หรือเปล่านะครับ ผมลองสลับฝั่งนะครับไอ R กับ M เนี่ยสลับกันไอ R กับ M ดูว่ามันจะขึ้นถูกไหมนะครับ อ่ะ เอามาฝั่งนี้ละ ลองดูนะครับ เห็นนะมาขาดฝั่งนี้แล้วนะครับ มันจะเป็นตัวบอกช่วยบอกเราได้เห็นไหมครับ SC8108 นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ ผมชอบใช้ตัวนี้มากกว่านะครับ test สายก็ได้ probe ก็ได้นะ นะครับ หรือจะใช้ในการสแกนสายอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเครื่องมือที่ผมใช้นะครับ เอามาแบ่งปันกันนะครับ ไม่ได้แบบว่าตัวไหนดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอยู่ที่ว่าเราชอบหรือเราถนัดแบบไหนตามงบประมาณของเราที่มีนะครับ เลือกใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยผมก็ใช้เนี่ย400-500 เส้นนะครับ ผมก็ใช้แค่ไอ้2ตัวนี้แหละ นะแล้วก็คีมอีกอันหนึ่ง คีมอีก2ตัวนะครับ ผมก็ใช้แค่นี้เองในการเข้าสาย นะครับ ประมาณนี้นะครับ